See you in my nineteen life ชาตินี้ก็ฝากด้วยนะ ตอนที่สอง นางเอกนึกสงสัยมาตลอดว่าทำไมเธอถึงจำอดีตชาติได้ ความทรงจำในชาติก่อนๆที่ถึงจะอยากลืมแทบตายก็ไม่สามารถลืมได้ แต่ในชาติที่ สิบแปด ของเธอนั้น เธอได้มีวันเวลาในฤดูร้อนกับพระเอกที่อบอุ่นและแสนธรรมดา ในตอนนั้นนางเอกสัญญากับพระเอกว่าจะอยู่ข้างๆเขาจนกว่าพระเอกจะอยู่ด้วยตัวคนเดียวได้ และในตอนนั้นพระเอกก็ได้สัญญาว่าจะแต่งงานกับเธอ ทำให้ในชาติที่ สิบแปด ของนางเอกได้มีความสุขเหมือนเด็กคนหนึ่ง ก่อนที่ชีวิตที่ สิบแปด ของเธอจะจบลง นางเอกจึงบอกกับตัวเองว่าในชาติที่ สิบเก้า ของเธอนี้ เธอมาเกิดใหม่เพื่อกลับมาเจอกับพระเอก ในขณะสัมภาษณ์งานอยู่ๆนางเอกก็ถามพระเอกว่ามาคบกับเธอได้ไหม พระเอกที่ตกใจกับคำถามนางเอกจึงถามนางเอกว่าคุณแน่ใจนะว่ามาสัมภาษณ์งาน ทำไมถึงมาขอคบกับคนที่เพิ่งเคยเจอครั้งแรก นางเอกจึงบอกว่าแล้วถ้าไม่ใช่ครั้งแรกล่ะคะ พระเอกยิ่งงงจึงถามอีกว่างั้นเราเคยเจอกันมาก่อนหรอ นางเอกจึงบอกว่าถ้าเคยเจอกันมาก่อนคุณจะลองเก็บไปคิดดูไหมคะ ทำให้พระเอกยิ่งงงหนักขึ้นไปอีก ตกเย็นนางเอกเล่าเรื่องที่เจอกับพระเอกให้แอกยองฟัง ทำให้แอกยองขำและบอกว่านางเอกนี่เป็นพวกชอบพูดก่อนคิดจริงๆ ทำไมไม่บอกพระเอกไปตรงๆเลยว่าเธอคือยุนจูวอน นางเอกจึงบอกว่าคนเรามีสองประเภท คือคนที่บอกความลับได้กับคนที่บอกความลับไม่ได้โดยเด็ดขาด แต่พอเป็นมุนซอฮาเธอเองก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นแบบไหน แต่แอกยองก็ให้กำลังใจว่าอย่ากลุ้มใจนักเลย ให้เดินหน้าต่อไปเถอะ ฮาโดยุนผู้ช่วยพระเอก ขับรถมาส่งพระเอกที่บ้านและถามพระเอกว่าตอนนี้อยู่เกาหลีแล้วจะนั่งที่นั่งข้างคนขับอยู่อีกหรอ พระเอกที่มีปมในใจที่เคยนั่งที่นั่งด้านหลังแล้วเกิดอุบัติเหตุทำให้ไม่อยากนั่งที่ตรงนั้นอีก ผู้ช่วยจึงบอกว่าไม่เป็นไรค่อยเป็นค่อยไปก็ได้ พร้อมกับที่โทรศัพท์ของพระเอกมีสายเข้า แสดงชื่อยุนโชวอนแต่พระเอกก็ตัดสายทิ้งและบอกกับผู้ช่วยให้ช่วยกันยุนโชวอนออกจากเขาที วันรุ่งขึ้นขณะที่พระเอกกำลังเดินดูสถานที่แถวโรงแรม บริเวณนั้นมีการเล่นดนตรีพื้นเมืองเสียงดัง แถมรถก็บีบแตรกันวุ่นวาย พระเอกที่ใส่เครื่องช่วยฟังก็ทนกับเสียงรบกวนเหล่านั้นไม่ไหวจึงตัดสินใจถอดเครื่องช่วยฟังออก พอถอดออกก็ทำให้ไม่ได้ยินเสียงรถบรรทุกที่กำลังพุ่งเข้ามา พอหันไปเห็นรถบรรทุกก็ทำให้เห็นภาพตอนเกิดอุบัติเหตุครั้งนั้น แถมมอเตอร์ไซค์ก็วิ่งมาเกือบจะชนจนพระเอกตื่นตระหนกมาก นางเอกที่มาเห็นเหตุการณ์พอดีจึงเข้ามาและลากพระเอกให้วิ่งไปพร้อมๆกับเธอ ทั้งสองคนที่วิ่งมาจนเหนื่อยหอบ พระเอกถามนางเอกว่ามีเรื่องอะไรหรอ แต่นางเอกบอกว่าไม่ได้มีอะไรค่ะ แค่กลัวว่าคุณจะเบื่อ จนพระเอกอึ้งกับการกระทำของนางเอก ทั้งสองคนมานั่งพักเหนื่อยกันที่ม้านั่งตัวหนึ่ง นางเอกถามพระเอกว่ารู้สึกดีขึ้นไหม เมื่อกี้คุณเกือบโรคตื่นตระหนกกำเริบใช่หรือเปล่า บอกว่าเธอเข้าใจความรู้สึกเขาดี เวลาเป็นแบบนั้นก็แค่วิ่งไปเรื่อยๆ แล้วให้สมาธิเราไปจดจ่อที่เสียงลมหายใจของตัวเอง พระเอกได้ยินก็อึ้งๆที่นางเอกรู้แล้วช่วยเขาไว้ นางเอกเล่าให้พระเอกฟังว่าช่วงยุคญี่ปุ่นยึดครองเกาหลี เป็นตอนที่รอดชีวิตอยู่คนเดียว พอได้เห็นคนตายเกลื่อนกลาด มีแต่เสียงกรีดร้องครวญครางจากการถูกไฟคลอก ทำเอาตั้งสติไม่ไหวจริงๆ อยู่ๆก็รู้สึกเจ็บปวดตรงหัวใจเหมือนกำลังจะตาย และหายใจไม่ออก พอได้ยินเสียงระเบิดก็เกือบจะตื่นตระหนก แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองวิ่งเพราะตกใจหรือวิ่งเพื่อเอาชีวิตรอด แต่ก็เริ่มวิ่งออกไป พอรู้สึกตัวความทรงจำที่แสนเศร้าและฝังลึกในหัวใจ ก็หายไปราวกับสายลม และหลังจากนั้นก็มีชีวิตอยู่ต่อได้ พระเอกฟังนางเอกเล่าก็นึกสงสัยว่าในสมัยนั้นแล้วนางเอกรู้ความรู้สึกตอนนั้นได้ยังไง นางเอกจึงแก้เขินบอกว่าอ่านมาจากหนังสือ แต่ที่จริงเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนางเอกในชาติที่สิบของเธอ พระเอกเห็นนางเอกแล้วรู้สึกว่านางเอกเป็นพวกโกหกตัวเองหรือเปล่า จึงบอกกับนางเอกว่าที่จริงถ้าคุณเป็นคนแบบนั้นก็บอกเขามาตามตรงได้ เขาจะไม่เอาไปบอกใครแน่นอน นางเอกทำท่าจะบอกพระเอกแต่เห็นพระเอกตั้งใจฟังก็บอกกับพระเอกออกไปว่าแต่งงานกันนะ พระเอกตกใจจึงบอกว่าทำไมอยู่ๆมาขอแต่งงาน แต่นางเอกบอกว่านี่คือคำใบ้ เพราะคุณอยากรู้นี่ว่าเราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อน ลองคิดๆดูนะคะ ทำให้พระเอกคิดหนัก นางเอกเดินไปเจอร้านขายของที่มีหวีสมัยโบราณขายอยู่ด้วย จึงทำให้นึกถึงตัวเองในชาติก่อนๆที่แม่เคยเอาหวีแบบนี้มาหวีผมให้ จึงเอาหวีไปลองหวีผมให้พระเอกอย่างเอ็นดู พอตกค่ำนางเอกนึกถึงตอนที่พระเอกเคยขอยุนจูวอนแต่งงาน และบอกกับเธอว่าจะไม่ทำให้เธอเหงา จะอยู่เคียงข้างและชอบเธอให้มากๆ เขาสัญญากับเธอไว้ ทำให้นางเอกบอกใบ้กับพระเอกไปแบบนั้น ในขณะที่นางเอกกำลังจะไปหาพระเอกที่โรงแรมก็ได้เจอกับ อี จี ซอก รองประธานของแดฮวันกรุ๊ปที่เคยมาทาบทามนางเอกให้ไปทำงานด้วย แต่นางเอกก็ปฏิเสธตลอด พอได้รู้ว่านางเอกจะมาทำงานกับพระเอกก็ไม่พอใจ เพราะเขาแอบชอบยุนโชวอนน้องสาวของนางเอกในชาติที่แล้ว แต่ยุนโชวอนดันไปชอบพระเอก อีจีซอกไม่พอใจที่นางเอกจะมาทำงานกับพระเอกเลยมีปากเสียงกระชากแขนนางเอก แต่นางเอกใช้วิชาเต้นฟลามิงโก้ใส่เอาตัวรอดมาได้ จนพระเอกเข้ามาพอดี พระเอกก็แอบอึ้งกับการเต้นฟลามิงโก้ของนางเอกเนื่องจากนางเอกไม่ได้รับการติดต่อกลับหลังจากสัมภาษณ์งาน จึงมาหาพระเอกเอง ทันใดนั้นยุนโชวอนก็เข้ามาทำให้นางเอกได้เจอน้องสาวของเธอในชาติที่แล้วอีกครั้ง พระเอกบอกกับนางเอกว่าเขาจะพิจารณาเรื่องงานของนางเอกอีกครั้งแล้วจะติดต่อกลับไป แต่นางเอกบอกว่าถ้าไม่จ้างเธอ เธอก็จะไปสมัครเป็นเบลบอยของโรงแรม หรือไม่ก็ไปสมัครเป็นพนักงานทำความสะอาดของโรงแรมอยู่ดี พระเอกไม่เข้าใจว่าทำไมนางเอกต้องพยายามมากขนาดนี้ นางเอกจึงบอกว่าสักวันคุณจะเข้าใจเองพร้อมกับยื่นซองใส่เอกสารซองหนึ่งให้กับพระเอกไว้ นางเอกนึกขึ้นได้ว่าลืมให้สิ่งหนึ่งกับพระเอก จึงจะกลับเข้าไปหาพระเอก แต่พระเอกก็เดินผ่านมาพอดี นางเอกจึงบอกว่าเรานี่เป็นพรหมลิขิตกันจริงๆแน่เลยทำให้พระเอกยิ่งนึกสงสัยว่าเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนกันแน่ นางเอกให้ภาพวาดภาพหนึ่งกับพระเอก เป็นภาพวาดในโรงแรมสมัยตอนที่แม่ของพระเอกยังบริหารอยู่ ที่มีลูกค้ามากมายเดินพลุกพล่าน บรรยากาศดูสดใสมีชีวิตชีวาทำให้พระเอกนึกถึงอดีตที่เคยมาโรงแรมกับแม่ในตอนนั้น ผิดกับปัจจุบันที่แทบจะไม่มีลูกค้าเลย พระเอกเห็นภาพแล้วจึงตัดสินใจรับนางเอกเข้าทำงานกับเขา วันแรกของการทำงานกับพระเอก นางเอกกับพระเอกเดินมาเจอลูกค้าในโรงแรมมีปากเสียงกัน แล้วก็ได้รู้ว่าเป็นลูกชายของประธานจาง เขาพยายามวางอำนาจข่มขู่คนอื่นให้ดื่มเหล้า พระเอกจึงเข้าไปเตือนว่าไม่อนุญาตให้ดื่มแอลกอฮอล์ในล็อบบี้โรงแรม และเชิญเขาออกไป แต่เขาไม่ออก แถมทำท่าจะลวนลามนางเอกอีกด้วย แต่พระเอกก็ช่วยเอาไว้ ประธานจางซึ่งเป็นภรรยาใหม่ของพ่อพระเอกเดินเข้ามาเห็นและทักทายกับพระเอก และเชิญพระเอกไปดื่มชาด้วยกันหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานาน นางเอกที่เห็นประธานจางแล้วนึกถึงในชาติก่อนที่เคยเห็นผู้หญิงคนนี้อยู่กับพ่อของพระเอกในตอนนั้น พระเอกกล่าวทักทายประธานจางและบอกขอบคุณที่เคยช่วยแม่ของเขาตอนที่แม่ยังบริหารโรงแรมอยู่ แต่เขาตั้งใจจะเข้ามาช่วยแก้ไขเปลี่ยนแปลงเรื่องหน้าขายหน้าที่ถูกเพิกเฉยที่นี่ และบอกว่าต่อไปประธานจางคงต้องไปเจอกับลูกชายนอกโรงแรมแล้วล่ะ เพราะพระเอกสั่งแบล็คลิสต์ชื่อเขาไว้ไม่ให้เข้าโรงแรมอีกทำให้ประธานจางไม่พอใจแต่ก็ไม่ได้แสดงอาการออกมา พระเอกสั่งงานทุกคนในทีมแต่ไม่ได้สั่งงานให้นางเอกคนเดียว นางเอกจึงท้วงว่าทำไมไม่สั่งงานเธอ พระเอกจึงบอกว่าให้นางเอกคอยช่วยเหลือคนในทีม เพราะว่านางเอกมีความสามารถหลายด้านเกินไปเลยยังวางตำแหน่งให้ชัดเจนยังไม่ได้ นางเอกได้แต่คิดในใจว่าเอาเถอะ ถึงยังไงเสน่ห์ของเขาก็คือความหยาบคายมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนี่ พอออกมาจากห้องประชุมนางเอกก็ได้เจอกับยุนโชวอน และยุนโชวอนขอร้องให้นางเอกช่วยเอาใบสมัครในแผนกปรับปรุงทัศนียภาพของเธอไปยื่นให้หน่อย เพราะถ้าเธอไปยื่นเองจะต้องโดนพระเอกปัดตกแน่ๆ ในใบสมัครเธอก็เลยใช้ชื่ออื่น ขอให้นางเอกเอาไปใส่ไว้แบบเนียนๆให้หน่อย นางเอกก็ช่วยเอาไปใส่ไว้ให้จนเกือบจะถูกจับได้ ฮาโดยุนผู้ช่วยพระเอก เห็นนางเอกลับๆล่อๆก็บอกว่านางเอกรู้ตัวไหมว่าทำตัวแปลกขนาดไหน นางเอกจึงบอกว่าดูเหมือนคุณจะไม่ค่อยถูกใจฉันสินะคะ ฮาโดยุนจึงเข้าไปกระซิบบอกนางเอกว่า เพราะคุณดูเหมือนคนที่เข้ามาโดยมีจุดประสงค์แอบแฝง นางเอกจึงกระซิบกลับว่าเธอมีจุดประสงค์แอบแฝงจริงๆ แต่ที่แน่นอนคือเธอไม่เป็นอันตรายต่อพระเอกแน่ๆ แล้วพระเอกก็เห็นช็อตนั้นจากอีกห้องพอดี พระเอกพยายามนึกว่าเคยเจอนางเอกตอนไหน แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเขาเคยเจอกับนางเอกตอนนางเอกอายุเก้าขวบ จึงโทรบอกให้นางเอกมาหา นางเอกที่อยู่กับเพื่อนร่วมงานเก่าจึงรีบออกมาหาพระเอกทันที พระเอกบอกกับนางเอกว่าเขาจำได้แล้วว่าเคยเจอนางเอกตอนไหน เขาเล่าว่าวันนั้นเป็นวันที่จิตใจว้าวุ่นมาก เลยปีนกำแพงโดดเรียนออกมา เห็นช่างก่อสร้างกำลังทุบกำแพงกันอยู่ เลยหยิบค้อนมาทุบบ้าง แต่โดนคนมาเห็นเข้า ในขณะที่ไม่รู้จะทำยังไงก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาจับมือพาเขาวิ่งหนีออกมา แล้วบอกกับเขาว่าแต่งงานกับฉันนะ แล้วก็ทำแผลที่มือเขาให้โดยเอาผ้าพันคอมาพันมือให้พระเอก และผ้าผืนนั้นพระเอกก็ยังเก็บไว้อยู่ พอพระเอกเรียกฮาโดยุนผู้ช่วยพระเอกเข้าไปพบ และถามไถ่ว่าพระเอกไม่คิดอยากจะทำงานบริษัทอื่นในเครือนอกจากโรงแรมบ้างหรอ ประธานจางจึงบอกว่าทำไมพระเอกต้องอยากมาทำงานโรงแรมแค่เพราะแม่เคยทำมาก่อน เธออุตส่าห์ไต่เต้ามาจนได้เป็นประธานโรงแรมนี้ พอพระเอกจึงบอกฮาโดยุนว่าเห็นสถานการณ์แล้วใช่ไหม เพราะงั้นให้เขาช่วยดูแลพระเอกอยู่ข้างๆให้ดี แล้วจะเรียกตัวพระเอกกลับมาภายในหนึ่งปี และมอบซองให้ฮาโดยุนแต่เขาไม่รับ และบอกว่าจะทำงานให้ดี พระเอกโทรตามนางเอกบอกว่ามีเรื่องให้ช่วย นางเอกจึงรีบขับรถมาหา นางเอกขับรถพาพระเอกไปสถานที่แห่งหนึ่ง และเดินตามเขาไปเรื่อยๆ จนได้เห็นว่าพระเอกเอาดอกไม้ไปวางไว้หน้าหลุมศพของคนคนหนึ่ง ซึ่งก็คือยุนจูวอน นางเอกเห็นพระเอกร้องไห้อยู่หน้าหลุมศพนั้นทำให้นึกถึงอดีตชาติของตัวเอง ที่ตลอดหลายชาติที่ผ่านมามักจะมีแต่ความเจ็บปวดที่ชัดเจน แต่ชาตินี้ต่างออกไป เพราะคนที่หลงเหลืออยู่หลังเธอตายจากไป เธอได้มาพบกับความเศร้าของพวกเขาในชาติที่สิบเก้านี้ นางเอกได้แต่พูดในใจว่าซอฮาอย่าร้องไห้เลยนะ จบตอนที่สอง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ